ทักทายกันค่ะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้เรามาเฮ็ดดอกพลับพลึงกันนะจ้าใส่ริบบิ้นความยาวสามสิบเซนจากนั้นพับลงมาสิบเซนแล้วก็ขึ้นฐานสี่การขึ้นฐานสี่นี่ให้เพื่อนๆสลับสีของริบบิ้นเด้อจ้า ให้เป็นลายตารางจ้า สีขาวสีชมพูหรือว่าสีอื่นๆนี่จ้า ให้สลับขึ้นกันเป็นลายตารางแบบนี้ค่ะ จากนั้นหาเหรียญมาใส่ พับริบบิ้นเส้นสั้นลงมาค่ะ แล้วก็พับเส้นสั้นให้ครบทั้งสี่เส้น เส้นสุดท้ายสอดเก็บ พลิกกลับด้าน เสร็จแล้วสอดเก็บเส้นสั้นทั้งสี่เส้น ลักษณะแบบนี้เลยจ้า บีบให้แน่น พลิกกลับด้าน ต่อไปขึ้นดอกกันเด้อจ้า โค้งริบบิ้นไปฝั่งขวามือค่ะ หรือว่าโค้งเข้าด้านในแบบนี้จ้า นี่ค่ะ เฮ็ดให้ครบทั้งสี่เส้น คลิปนี้เป็นของคนถนัดซ้ายเด้อจ้า เพื่อนๆถนัดขวากะอยู่นำกันไปซะก่อนเด้อจ้า เบิ่งนำกันไปเพลินๆซะก่อนเด้อ อย่าเพิ่งถิ่มกันไปไสเด้อจ้า หลังจากได้ครบทั้งสี่เส้นแล้ว ต่อไปเรามาเฮ็ดกลีบดอกอีกกลีบหนึ่งกันค่ะ โดยการสอดริบบิ้นลักษณะคว่ำแบบนี้จ้า นี่ค่ะ สอดลงไปใต้ฐานเลยจ้า เบาๆมือเด้อจ้า เดี๋ยวริบบิ้นมันสิพับ บ่ต้องดึงแรงจ้า ดึงแค่มันกระชับก็พอแล้ว นี่ค่ะ ก็สิได้ลักษณะแบบนี้เด้อจ้า ดอกพลับพลึง ถ้าเพื่อนๆคนใดที่บ่ต้องการสานต่อไป ก็คือตรงนี้ก็ตัดได้เลยจ้า แต่ว่าเราสิเอามาปรับปรุง เอามาประยุกต์นิดหน่อยเด้อจ้า โดยการเฮ็ดกลีบดอกเพิ่มอีกกลีบหนึ่งจ้า มาเฮ็ดกลีบดอกกันเลยค่ะ หมุนริบบิ้นไปข้างหลังแล้วก็พลิกสอดใต้ฐาน นี่ค่ะ หมุนริบบิ้นลักษณะแบบนี้ แล้วก็พลิกริบบิ้นค่ะ สอดใต้ฐาน หมุนริบบิ้นไปข้างหลัง แล้วก็พลิกริบบิ้นสอดใต้ฐานจ้า เพื่อนๆคนใดที่บ่ต้องการสานให้มันเป็นรูปแบบนี้ก็สามารถตัดได้ตั้งแต่ตอนที่ตุ๊กบอกเลยเด้อจ้า แต่ว่าถ้าผู้ใดต้องการจะสานให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ก็ต่อกันเลยจ้า นี่ค่ะ สอดลงไปใต้ฐานจ้า นี่ เสร็จทั้งสี่เส้นแล้วเราก็มาตัดเด้อจ้า ใช้กรรไกรตรงก็ได้จ้า เพราะคลิปนี้ตุ๊กไปถ่ายทำนอกสถานที่ก็เลยได้ใช้กรรไกรซิกแซกตัด ที่จริงเพื่อนๆใช้กรรไกรตรงก็ได้เด้อจ้า ตัดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะนี่ ก็สิได้ดอกพลับพลึงลักษณะแบบนี้ จากนั้นเรามาตัดข้างหลังกันจ้า เพราะข้างหลังเราบ่ทันได้ตัดเก็บเนาะ นี่ค่ะ ก็สิได้ลักษณะแบบนี้แหละจ้า ดอกสำเร็จของเรา ต่อไปก็หาอุปกรณ์มาตกแต่งเด้อจ้า หยอดกาวลงไปซะก่อน มื้อนี้จะใช้ดอกไม้เรซินจ้า นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ดอกพลับพลึงของเราน่ารักน่ารักเลยค่ะ